สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับชี้จุดใจตังกับคำบางน้ำนะครับ วันนี้เราจะพามาส่อง กับเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ทิมนะครับก็คือเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเป็นแสนนะครับรุ่นนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับจะมีโค้ดนะครับง่ายๆจะแบบ basic แบบธรรมดาไม่ต้องพิเศษอะไรมากมายนะครับจะมีโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดตัวอุนะครับอันนี้จะไม่เต็มมากนะครับแล้วมีโค้ดหนึ่งที่แพงกว่านะครับถ้าสวยชนสวยเนี่ยแพงกว่าประมาณสัก 10% 20% 10 ถึง 20% นะครับก็คือโค้ดนะครับแล้วถามว่าไม่มีโค้ดมีไหมมีนะครับไม่ใช่ว่าเก๋นะครับถามว่าโค้ดเบิ้ลเลยมีไหมมีนะครับแล้วเขาจะมีพิเศษเช่นโค้ดศาลาอะไรเงี้ยนั่นคือพิเศษไปแล้วเราจะไม่พูดถึงเราก็มันจะหายากหน่อยนะครับแบบพื้นฐานที่เราเข้าใจกันนะครับแต่เรามาพูดถึง basic พระรุ่นนี้กันนะครับพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญปั๊มที่อยู่ในยุค251กว่านะครับที่เรียกได้ว่าคมชัดเจนทุกจุดนะครับไม่มีแบบเบอร์เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอันนี้ขนาดอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับเดี๋ยวส่องกันจะได้แบบชัดเจนเลย ใบหน้าท่านนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับเรียกได้ว่าจะมีชอบมีเม็ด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 เห็นไหม แต่นี่คือเศษผงนะครับแต่นี้ใบหน้าท่านชอบมีเม็ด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 เห็นไหมครับอยู่ตรงใบหน้ารอยย่นรอยอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นผิวใบหน้าท่านจะมีบางทีจะมีเสี้ยนบ้างมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีเม็ดกากอะไรนะคมๆเนี่ยอยู่ตามซอกเห็นไหมซอก รอยหยากซอกตานะครับจมูกเห็นไหมครับปากพวกนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ยเป็นแบบ ความคมชัดที่ชัดเจนนะครับในรุ่นนี้นะครับแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเห็นไหมตรงเส้นพวกเส้นไหปลาร้าเห็นไหมครับ แล้วก็เส้นริ้วจีวรท่านเนี่ย บนเส้นริ้วจีวรอีกทีจะมีเส้นเสี้ยนซ้อนอีกทีหนึ่งเห็นไหม บนผิวเนี่ย แล้วโค้ดเนี่ยต้องตอกลึกคมชัดเจนนะครับในโค้ดตัวอุอันนี้เป็นโค้ดตัวอุนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆโค้ดตัวอุนะครับ1ผนังเนี่ย ตั้งเป็นสันเลยนะครับโค้ดตัวอุเนี่ยผนังนี่ตั้งเป็นสันเลย นะครับ ผนังนี่ตั้งเป็นสันแล้วข้างในโค้ดเนี่ยต้องพื้นต้องเรียบเนียนตึง นะครับต้องไม่เบลอนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า เส้นสายต่างๆเนี่ยทุกอย่างของเหรียญรุ่นนี้นะคมชัดเจนหมดนะครับดูตรงนี้ครับสำคัญมากๆนะเดี๋ยวให้ทุกท่านดูค่อยๆดูกันใต้มือนะครับ ใต้มือเห็นไหมตัวใต้มือนิ้วมือปลายแหลมคม ชัดเจนเลยแล้วก็มีเม็ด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 อยู่ใต้มือเดี๋ยวดู เป็นจุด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 เห็นไหมเป็นเม็ดไข่ปลาจุดจุดอยู่ตรงใต้มือเล็กๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงใต้มือท่านเนี่ยใต้นิ้วมือเนี่ย เล็กๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับแล้วผิวไฟแดงเดิมๆต้องเป็นผิวไฟที่สาดกระจายแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่สวยแชมเปี้ยนขนาดนั้นแต่ว่าก็น่ารักดีแล้วพวกนี่ครับ ซอกกระหนกนี่สำคัญมากนะครับอย่ามองข้ามซอกกระหนกนี่เรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆจะมีเส้นเสี้ยนสาดอยู่ตรงพื้นซอกกระหนกเดี๋ยวผมเอาซูมออกหน่อยดีกว่า เนี่ยเส้นเสี้ยนศาสตร์ บางทีอาจจะไม่เห็น เนี่ยเห็นไหมเส้นเสี้ยนศาสตร์แล้วร่องกระหนกคมชัดเจนนะครับแล้วเม็ดกากพวกนี้คมชัดเจนหมดรุ่นนี้มีเม็ดกากเยอะนะครับเขาเรียกเป็นเม็ดกากในบล็อกนะครับไม่ใช่ว่าเม็ดกากอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหมพื้นจะมีเส้นสาดประกายเต็มไปหมดเลยรุ่นนี้ นะครับเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่า คมนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยจะมีเส้นสาดประกายเนี่ยต้องเอียงดูพวกนี้ต้องเอียงดูแล้วดูซอกกระหนกคมไหมครับ เนี่ยแล้วบนตัวกระหนกเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนซ้อนอยู่นะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเห็นไหม นี่อยู่ในเลี่ยมเราก็ดูได้นะครับเราสามารถจ่ายตังค์ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมบนกระหนกจะมีเส้นเสี้ยนซ้อนอยู่เห็นไหมเห็นไหมดูบนผิวกระหนกครับ โอ้โหอย่างนี้ชัดเจนละซอกคมๆนะครับบนผิวกระหนกเนี่ยมีเส้นเสี้ยนแล้วด้านล่างนี้จะมีวงเดือนเห็นไหมครับมีเส้นวงเดือนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเส้นวงเดือนฟ้าบฟ้าบฟ้าบอย่างเงี้ย นะครับ นี่แล้วพื้นเส้นสาบประกายเต็มเลยเห็นไหมเส้นวงเดือนบางๆนะครับ เส้นวงเดือนบางๆนะครับทุกอย่างคมชัดเจนหมดนะครับแล้วตรงนี้บางทีเนี่ยจะมีเส้นทะแยงขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับแล้วพื้นเนี่ยเส้นสาดเต็มอย่างเงี้ยชัดเจนดีนะครับแล้วพลิกมาด้านหลังนะครับ รูหูเจาะจะบานๆอย่างเงี้ยแล้วปิ้นปิ้นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วคอหูจะไม่ใหญ่มากนะครับตรงคอนะครับ คอหูจะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วด้านหลังเวลาเรายกมาเนี่ย พวกเนี้ยนะครับผมจะเปรียบเหมือนร่องน้ำเลยพวกร่องยันเนี่ยจะเป็นร่องน้ำเลยต้องคม ต้องตั้งต้องลึกอย่างเงี้ยนะครับเรียบตึงอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมคมตั้งเรียบตึงเราทำคลิปเสมา8รอบไปเยอะมากๆแล้วนะครับแต่เราจะให้เห็นหลายๆองค์เพื่อทบทวนแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยพื้นตั้งเรียบตึงแล้วพื้นเนี่ยถ้าเอียงดูดีๆตึงจริงๆนะครับแบบ เห็นไหมเป็นร่องน้ำเลยตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่เก๊จะแบบหอเหี่ยวเหี่ยวด้านหลังแล้วพื้นจะมีเส้นสาบประกายอย่างนี้เลย เห็นไหม เราจะไม่ชี้เป็นจุดๆแบบทุกอย่างเราต้องให้ดูโดยรวมนะครับพระดูจุดเดียวไม่ได้นะครับอย่าพยายามจำอย่างนั้นเราต้องดูหลายๆจุดรวมๆกันเราต้องดูธรรมชาติเราต้องดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพื้นตัวใกล้ๆยันเขาเนี่ยผมเรียกว่าเป็นตัวหนอนหรือกันจะเป็นแย่ๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นธรรมชาติของรุ่นนี้เลย นะครับเป็นธรรมชาติของรุ่นนี้เลยจะเป็นแย่ๆๆๆเป็นแบบ เป็นตัวหนอนอะอย่างเงี้ยแล้วพื้นมีเส้นสาดนะครับเราก็ดูอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติแล้วเราดูรายละเอียดความคมชัดเป็นหลักนะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยในซอกมุมต่างๆเราส่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นหลายๆจุดนะครับแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ย พิจารณาได้ว่าอันเนี้ยเป็นยังไงแล้วก็ของแท้เป็นยังไงนะครับขนาดอยู่ในเลี่ยมเราก็สามารถจ่ายตังค์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเสมา8รอบนะครับถ้าในมีพระหลวงปู่ทิมหรือพระอื่นก็สามารถมาแบ่งปันผมได้นะครับปักหมุดคังปากน้ำอาคาร KP ติดนะครับร้านอยู่ตั้งอยู่อ่อนนุช 74/1 นะครับอยู่ก่อนถึงซอยติดริมถนนใหญ่เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นหยุดวันพุธ 1 วันนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถส่งรูปมาทางไลน์ @k เลข7ตัวได้เลยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ